อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราสลับมาดูกันที่บรรยากาศในภาพรวมของตลาดหุ้นไทยรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนนะฮะเดี๋ยวไปกันที่คุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย Media Marketing จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยสวัสดีท่านฟังและผู้ชมของผม
ครับสวัสดีครับ
ทาง ASL มอง SET Index นะครับว่าจุดรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด นะครับมองสายสัญญาณว่า เอ่อเป็น V shape นะฮะเอ่อมีการกลับหัวได้นะฮะแนวโน้มก็แต่อย่างไรก็ตามถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยให้ขาดทุนตัดทุน หุ้นวันนี้เอาตัวแรกขึ้นมาเป็น จี พี เอส ซี
อืม
นะฮะเข้าใจว่าทางเทคนิคเนี่ยกรณีมีหุ้นนะฮะถืออยู่เนี่ยให้ซื้อเพิ่ม มีโอกาสที่จะทดสอบแรงต้านที่ระดับ สามสิบหก บาท นะยี่สิบห้า ตังค์ถึง สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์ กรณีไม่มีหุ้นนะให้ซื้อเล่นระยะสั้น แนวรับอยู่ที่ระดับ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า หรือ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า นะครับก็และก็ไม่ควรต่ำกว่านี้ถ้าต่ำกว่า สามสามเจ็ดห้า ให้ตัดขาดทุนนะแนวรับอยู่ สามสามเจ็ดห้า เป็นแนว ตัดขาดทุนนะฮะแล้วก็แนวต้าน สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ นะตัวหุ้นตัวที่สองเป็นพระรามเก้านะโรงพยาบาลพระรามเก้าราคาหุ้นขยับขึ้นมาบ้างแล้วนะครับมายืนอยู่ที่ สิบแปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ราคาเป้าหมายนะทางสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยทาง ASL ให้ไว้ที่ สิบเก้าบาทแปดสิบ นะจุดรับอยู่ที่ สิบแปดบาทห้าสิบ ต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดบาท นะครับตัวต่อไปเป็นตัวของ โฮมโปร สายสัญญาณโฮมโปรช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีลักษณะของการอ่อนตัว นะครับ แต่ให้รับไว้ที่ระดับ หกบาทห้าสิบ สตางค์ หกบาทหกสิบ สตางค์ ให้แนวต้านไว้ที่ระดับ เจ็ดบาทหกสิบ หุ้นตัวนี้ถ้าทะลุผ่าน เจ็ดบาทหกสิบ ขึ้นไปได้มีแนวโน้มไปทดสอบยอดใหม่คือประมาณ แปดบาทห้าสิบ สตางค์ นะตัวต่อไปนั้นเป็นตัวเมกะ นะครับมีสายสัญญาณ ถ้าดูจากกราฟอันนี้นะฮะมีสายสัญญาณที่ขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจะทำนิวไฮใหม่ซะด้วยซ้ำไป
อืม
นะแนวต้านอยู่ที่ระดับ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ในแง่ของ Intrinsic Value การหา พี อี คูณกับราคาหุ้นเนี่ย
อืม
ราคาได้ไปถึงระดับ สี่สิบ บาทแนวรับอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทครับในแง่เมกะถือว่าเป็นหุ้นเด่น ในกลุ่มพาณิชย์ตัวหนึ่งนะครับก็เป็นลักษณะของการขยับเพราะฉะนั้นหุ้นเมกะเป็นหุ้นเก็บสะสมโฮมโปรเล่นรอบนะครับพระรามเก้าก็เล่นรอบนะครับในขณะที่ จี พี เอส ซี ดูว่าสายสัญญาณนั้นจะลงสุดเมื่อไหร่ นะครับราคาต่ำสุดที่เห็นกันอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบสามบาทประมาณสามสิบสามบาทถึงสามสิบสามบาทห้าสิบตังค์ดูนะฮะว่าสถานการณ์ต่างๆนั้นจะสามารถเอาอยู่รอดได้หรือเปล่าในเช้านี้เองเนี่ยตลาดในเอเชียโดยส่วนใหญ่ภาพของตลาดในเอเชียใหญ่ เป็นภาพในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับออสเตรเลียนั้นบวกไปเจ็ดสิบสี่จุด ในญี่ปุ่นบวกหนึ่งร้อยสามสิบสองในเกาหลีบวกแปดสิบแปดในไต้หวันบวกสองร้อยห้าสิบแปด ในสิงคโปร์ในในฮ่องกงบวกสามร้อยสยี่สิบสอง ในตัวสิงคโปร์บวกสี่สิบสี่ในมาเลเซียบวกสิบสามนะครับจีนลบหนึ่งแล้วก็ฟิลิปปินส์บวกสี่สิบหก เมื่อคืนนี้นั่งทำกราฟในแง่ของประเทศต่างๆนะฮะในระดับมันเนี่ยเห็นได้ชัดเจนในระดับ week เห็นได้ชัดเจนว่า
ครับ อือฮึ
ในแต่ละประเทศในโลกนี้ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมีการปรับฐานลงยังไม่สามารถกลับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้คล้ายๆกับตลาดฟิลิปปินส์มีเพียงแค่สองตลาดฮะ
อืม ครับ อืม อืม
ที่ยังเป็นแนว low อยู่นะในตลาดโลกเนี่ยโดยส่วนใหญ่ไปในทิศทางที่เพิ่มขึ้นไปหมดละ
อืม
นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นในทิศทางที่แข็งแรงด้วยนะครับไปทั้งระดับ
อืม
day ระดับ week
อืม
นะไปหมดละมีฟิลิปปินส์กับประเทศเราเนี่ยที่ยังเป็นลักษณะทรงๆตัวอยู่ก็คงจะต้องมองเรื่องการเมืองนะครับคงมองในแง่ของเอ่อเรื่องคุณทรัมป์
อืม
ข่าวที่ตามเรื่องการ ล็อกดาวน์ของทางสหรัฐอเมริกาคงจะต้องดูกันอีกทีนะฮะว่า
อืม
จะกระทบกับตัวตลาดหุ้นในอเมริกามากน้อยขนาดไหนในเรื่องของภาษี ทาง สภาสูงของสหรัฐอเมริกาก็เลื่อนออกเลื่อนออกไปอีก ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะสี่อาทิตย์ประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็คงจะต้องตามกันอีกทีหนึ่งเพราะนั้นเรื่องที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกระทบกับตัวตลาดไม่ค่อยมี
อืม
มีเรื่องภายในเท่านั้นเองนะครับเป็นเรื่องการเลือกตั้งเป็นเรื่องเม็ดเงินที่เข้าสู่ในระบบตลาดทั้งหมด
ครับ อืม
ผมสนใจอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะที่ทำให้ระดับราคาหุ้นทูอ่อนตัวลงมาถึงระดับนี้นะครับมองในแง่ของตัวราคาหุ้นของตัวทูที่ระดับสิบบาท สิบ บาทกว่าๆนี่นะครับผมว่าแนวโน้มน่าจะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นไปที่ระดับ สิบเอ็ดบาทห้าสิบถึงสิบสองบาทได้นะครับดูแนวโน้มระยะกลาง
อืม
น่าจะเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีเพราะนั้นราคาหุ้นค่อนข้างต่ำฮะ
อืม
อีกกลุ่มอุตสาหกรรมหนึ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ขณะนี้เนี่ยกำลังขับเคลื่อนในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ดูหุ้นโรงพยาบาลพระรามเก้าเอง บี ดี เอ็ม เอส เองบางกอกเชนเองเริ่มมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับลองขยับจับตาในกลุ่มของ พวกเกี่ยวข้องกับตัว โรงพยาบาลสักนิดหนึ่ง
อืม
ราคาน้ำมันยังไม่สามารถขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเบนซ์เองหรือ ดับเบิลยู ที ไอ อย่างตัวเบนซ์เองเนี่ยยังไม่สามารถทะลุผ่านระดับ ที่ค่อนข้างสูงที่ระดับ เจ็ดสิบ ขึ้นไปได้เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มปิโตรเคม
ครับ
นะกลุ่มปิโตรเคมดูมีความน่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็น ไอ วี แอล นะครับหรือ พี ที จี ซี กำลังเข้าสู่เป้าหมายของราคา high รอบที่เป็นการ rebound กลับของตัวราคาหุ้นนะฮะ
อืม
ตัว จี ซี นั้นน่าจะขยับไปเกินกว่าระดับ ยี่สิบห้า บาทได้ละนะในขณะที่ ไอ วี แอล นะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่จะขยับขึ้นมาเล่นที่ระดับราคา ยี่สิบ บาทเหนือกว่า ยี่สิบ บาทขึ้นมาได้
ครับ
ลองตามดูครับอันนี้เป็นเรื่องของผลกระทบในแง่ของกลุ่มอุตสาหกรรมครับผมครับ
ครับ ครับเอ๊ะพี่สุเชษฐ์ดูนิดหนึ่งครับพอดีเอ่อเมื่อเมื่อสักครู่พี่สุเชษฐ์แนะนำเป็นหุ้นเอ่ออย่างโฮมโปรในลักษณะของการเล่นรอบนะครับแต่ถ้าดูในแง่ของในเชิงของพื้นฐานบ้างครับถ้าดูจากเอ่อล่าสุดเมื่อคืนนี้มันจะมีของ
ครับ ครับ
เอส ซี จี ดี ก็คือตัวของวัสดุก่อสร้างในกลุ่มของปูนเนี่ยผลประกอบการไตรมาสสี่ดูเหมือนจะแผ่วฮะเป็นลักษณะของการแผ่วปลายไตรมาสสามเนี่ยเอ่อดีกว่าไตรมาสสี่ด้วยซ้ำไปเอ๊ะตรงนี้จะเป็นบ่งบอกสัญญาณในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับค้าปลีกที่เกี่ยวของวัสดุก่อสร้างมากน้อยแค่ไหนอย่างไรไหมครับ
หมด ทั้ง ทั้งหมดฮะทั้งหมดเพราะว่าทั้งตัว Global เองทั้งตัว Home Pro เองเนี่ยเป็นลักษณะของการอ่อนตัว
อืม
แต่อ่อนตัวเนี่ยมันอ่อนตัวลงมาแล้วนะฮะ
อืม
จากโฮมโปรที่ระดับ เก้า บาทเนี่ยเหลือว่า หก บาทเพิ่งมาขยับนะรอบเนี้ยข้นมาที่ระดับเนี่ยนะลงมาถึงระดับ
คึรับ อือฮึ
หก บาทกว่า
อืม
แล้วเพิ่งจะขยับขึ้นมาจาก หก บาทกว่าขึ้นมา เจ็ด บาท เอ่อผมผมไม่คิดว่าเขาจะทำ new high ใหม่นะฮะแต่คิดว่าคงจะเป็นลักษณะของการ
อือฮึ
rebound จากผลการดำเนินงาน สถานการณ์ใน ในในในภาคใต้นะที่หาดใหญ่นะคงจะมีส่วนที่ช่วยทำให้ได้อยู่บ้างนะฮะแต่ปีนี้ของตัวอุตสาหกรรมนี้ทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ อือฮึ
ไอ แอล เอ็ม ตัวติดตัว Home Pro Global
ครับ
Dio Home ไม่น่าจะมี New High ใหม่ได้แต่น่าจะเป็นลักษณะการ
อือฮึ
rebound กลับ ผมมองอย่างนี้ฮะเม็ดเงินขนาดนี้ที่กลับเข้ามาเนี่ยเป็นการกลับเข้ามาในหุ้นตัวหลัก นะที่มีลักษณะการอ่อนตัวนะ มันก็ต้องไปพร้อมกับปัจจัยพื้นฐานที่ที่ รองรับได้ด้วยนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นหลายๆตัวในกลุ่มแบงก์เองในกลุ่ม ไอ ซี ที เองเนี่ยได้ทำ new high ไปนะได้ทำ
อือฮึ
new high ไปได้ขยับจากเมื่อปีที่ผ่านมาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหลือไอ้ตัวที่
ครับ
ที่ต้องตามกันอยู่เนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของโรงแรมกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่ม วัสดุก่อสร้าง หรือพวกที่อยู่ในกลุ่มพาณิชย์เนี่ยฮะ
อือฮึ
ที่ยังเป็นลักษณะอ่อนตัวอยู่ผมว่าเขาคงเลือกหุ้นที่เป็นจุดแข็งใน SET ห้าสิบหรือมากที่สุด
อือฮึ
SET ร้อยกลับเข้ามาดูว่าในแต่ละตัวเป็นอย่างไร ว่าผมมองว่าแนวโน้มในผลการงานรอบนี้ฮะต้องผมรอผลการงานในกลุ่มนี้ในปีนี้นะฮะในรอบรอบไตรมาสสี่เนี่ยของกลุ่มนี้กลับมาว่าจะทำราคาได้อย่างโฮมโปรเนี่ยจะสามารถทะลุระดับแปดบาทกลับไปที่เก้าบาทอย่างเดิมได้หรือเปล่านะคงต้องตามนะ
อืม
นะ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณสุเชษฐ์ครับ
โอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ